ช่วยจัดเก็บสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนสุดปลายทางสถานีธนบุรีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางสะพานใหญ่แล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนาผักขวง
ตอนเย็นนู่นแหละ รถไฟนี้มันช้าไม่เหมือนรถไฟฟ้า
ป้ายหยุดรถหนองมงคลและสถานีบ้านกรูดเป็นสถานีถัดไปครับ
ไฟใหญ่บางสะพาน